โอเคเป็น ช่างภาพมืออาชีพ มีรางเลื่อนไหมมีรางไหม เขาเรียกอะไรรางเลยนะ เดี๋ยวก่อนเป็นคนที่เขาจะปิดปิดประตู
โอเคครับ
โอเคเป็น ช่างภาพมืออาชีพ มีรางเลื่อนไหมมีรางไหม เขาเรียกอะไรรางเลยนะ เดี๋ยวก่อนเป็นคนที่เขาจะปิดปิดประตู โอเคเป็น ช่างภาพมืออาชีพ มีรางเลื่อนไหมมีรางไหม เขาเรียกอะไรรางเลยนะ เดี๋ยวก่อนเป็นคนที่เขาจะปิดปิดประตู
โอเคครับเป็นคลิปสั้น
โอเคเป็น ช่างภาพมืออาชีพ มีรางเลื่อนไหมมีรางไหม เขาเรียกอะไรรางเลยนะ โอเคเป็น ช่างภาพมืออาชีพ มีรางเลื่อนไหมมีรางไหม เขาเรียกอะไรรางเลยนะ เดี๋ยวก่อนเป็นคนที่เขาจะปิดปิดประตู
ๆโอเคครับเป็นคลิปสั้น
โอเคเป็น ช่างภาพมืออาชีพ มีรางเลื่อนไหมมีรางไหม เขาเรียกอะไรรางเลยนะ เดี๋ยวก่อนเป็นคนที่เขาจะปิดปิดประตู
ๆโอเคครับเป็นคลิป